แม่ผ่อง <laughs> พี่มุกเรียกแม่ผ่องครับพ่อผ่อง
พ่อผ่องหรือแม่ผ่อง
พ่อผ่องกับแม่เอ๋เขาเรียกอย่างนี้
พ่อผ่องกับแม่เอ๋พ่อผ่องคะจาก
ใช่ เดี๋ยวอาจจะเป็นรางวัลไม่ธรรมดาสุดท้ายแน่
ใช่ไหม
ผมบอกเลย
พ่อผ่องกับแม่เอ๋
อ่ะอันนี้ลูกใครเอ่ย
เดี๋ยวนะ <laughs> ปีหน้าเนี่ยหลังจากที่แบบว่าพี่ติ่งวิดีโอนี่จะประกาศยุติบทบาทของ การทำงานเพื่อสังคมตรงนี้หลังจากที่ทำมา30
อย่างนี้
กว่าปี
ก่อนที่จะไอ้นั่นปุ๊บขอเรียนเชิญ
กลับเรียนเชิญ
พี่นันโชคอนันต์นิดนึง
พี่โชคอนันต์ด้วยนะคะ
พี่นัน ผมขอให้พี่นันคุยอะไรหน่อยเพราะเราตอนแรกสัญญากันไว้ว่าเราจะไม่ทำแล้ว
ครับผม ใช่
ผมบอกเลยผมก็เลยไม่คิดว่า
พี่ติ่งนี่ประกาศลงเฟซแบบว่าคนโทรมาถามเราเยอะมากว่า
ครับ
อุ้ยทำไมพี่ติ่งยุติบทบาทอะไรอะคะอะไรเงี้ย เราก็นึกว่ายุติบทบาททางการเมือง
แล้วก็ขอบคุณน้องเอ็มด้วยนะครับไปตามช่อง
ครับ
YouTube ของเอ็มได้นะครับก็
ครับผม
MSL Studio
น้องเอ็มใช่ไหมคะ
น้องเอ็มแล้วก็พี่โสรัตน์มาถ่ายรูปให้นะครับ
ครับผม
ช่างภาพมือหนึ่งของเสนาเลยนะครับตอนนี้
กราบเรียนเชิญเบื้องหลังทุกท่านเลยนะคะขึ้นมาเลยนะคะผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ
นะ ผมขอให้ พี่นันพูดอะไรนิดหนึ่งเพราะตอนแรกคุยกันไว้ว่าบทบาทตรงนี้เราจะหยุดจริงๆนะครับ
ครับผม
พี่นันมีความเห็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเผอิญมีเจ้าภาพแล้วเขาอยากช่วยเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเจ้าภาพที่จะช่วยเรา
ที่ทรัพย์สกุลนี่มันสกุลนามสกุล
ก็ อันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยเพราะมาเจอนามสกุลเดียวกันเพราะว่าโชคนั้นคือประวิตรทรัพย์สกุล ที่อยู่โชคอนันต์ที่อยู่บ้านแถวเพราะนามสกุลเดียวกับพี่เอ๋ นี่แหละคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแต่ปีแรกที่ผมจัดกันมา จาก ใช่
ครับผม ผมในนามโชคอนันต์ครับโชคอนันต์ทรัพย์สกุล ก็มีความยินดี ที่ได้เจอญาติหรือพี่น้อง คือ ครับผมกับช่างติ่งได้จัดงานการมาเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้ว ด้วยกำเนิด เกิดขึ้นมาจากคิดว่าเราเป็นครอบครัวคนจนๆคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีห้างไม่ ร้านค้าต่างๆ เด็กที่คนจนจะไม่มีสถานที่ไปเที่ยว เพราะแม่คนรวยๆก็จะพาไปเที่ยว ตามห้างตามห้างสรรพสินค้าแต่พวกผม รู้ว่า เด็กที่พ่อแม่ไม่มี เงินทองที่จะพาไปไหนผมก็เลยเริ่มจัดงานกันที่ศาลาแดงเป็นครั้งแรก เรื่อยมาจนประมาณ 3-4-5 ปีและเวียนไปทั่วจนเทศบาลทุกๆจุด และได้คุยกับช่างติ่งเมื่อวานว่า อาจจะยุติเพราะเราอายุเยอะแล้วไม่มีใครมาสานต่อ ด้วยกำลังของพวกเราสองคนไม่สามารถที่จะไปต่อได้ และเหน็ดเหนื่อยกันมานานใน ท้าที่นี้ และช่างติ่งก็ว่าโอเคจะหยุดกัน เพราะว่าเราไม่มีคนมาสนับสนุนหรือ ในท้องถิ่นบ้านเราไม่มีใครมาสานต่อนอกจากได้คนที่อื่นอย่างศิลปินดารานักร้องที่อื่นเขาจะมาช่วยเราแต่คนบ้านเราจะไม่มีใครมาสานต่อเลยคิดว่าจะขอยุติกันแต่ในเมื่อช่างติ่งบอกจะมีคนมาสนับสนุนก็ยินดีด้วยอย่างผมก็อยู่บนเบื้องหลังโดย ช่างติ่งมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่ออกเบื้องหน้าได้ เพราะว่าผม ไม่พูดไม่ค่อยเก่งและก็ ไม่ได้มีความรู้เรื่องดารานักร้องเท่าไหร่เพียงแต่ผมอยู่กับติ่งมาเนี่ย ตั้งก็ยังไม่ลูกมีเมียและแต่วันนี้ลูกเต้าผมได้โตกันอยากจะพักผ่อน
ครับ อย่าพูดแบบเหมือนเมื่อคืนนะว่ามีเมียหลายคนอย่านะ
ครับผม ขอขอบคุณมากเลย เดี๋ยวให้ช่างติ่งพูดต่อดีกว่าผมไม่เก่งแล้วให้อธิบายต่างๆแทนตัวผมแล้วกันครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ แหมที่นั่นพูดไปผมหวาดเสียวแวบเลยบอกว่ามีลูกหลายคนบอกมีเมีย
ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
<laughs> โอ้ยผมใจหายวาบเลย
มีลูกหลายคนหรือมีเมียหลายคนคะท่าน
ลูกนะก็หลายคนแต่เมียจะมากกว่าลูกนิดหน่อยครับ
ว่าไปนั่นนะ
โอ้ยเนอะ
นั่นอ่ะโอเคในตอนนี้เราจะให้
ชัดเจนชัดเจน
พี่พอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ๋
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูเข้าใจว่าแม่ผ่องกับแม่เอ๋
จับ นะ
พี่ผ่องนี่คือท่านไหนคะ
นู่น คนที่รอที่สุดชี้นิ้วนี่คือพอง
พี่ เดี๋ยว พี่ผ่องคะหนูอยากรู้จักพ่อผ่องมากเลยอ่ะ หนู พ่อผ่องขึ้นมาหลายรอบแต่หนูไม่รู้ว่าชื่อพ่อผ่องหนูนึกว่าเป็นแม่ผ่อง
ไม่จริงๆแล้วเนี่ย ผมเกิด ดั้งเดิมผมเป็นคนที่นี่นะครับ จริงๆอ่ะกิจกรรมอย่างเงี้ย
ครับ
มันเหมือนว่า คือมันเป็น คือจริงๆกลุ่มพวกผมเนี่ยคือกลุ่มสายบุญ
ครับ ครับ
สายมูสายบุญ เพราะฉะนั้นเนี่ย กิจกรรมพวกนี้ ผมเกิดมาได้เนี่ย ไม่ว่าเป็นพื้นฐานของ เราไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะ แต่เรา
ครับ
สามารถ support กับ เพื่อนเราได้
ค่ะ
เรียนอยู่วัดเจ้าเจ็ดในผมก็เรียนมันจบป.6 ต่อไปผมก็ไปต่อที่อัสสัมชัญ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมดี ติ่งบอกอยากจะเลิก แต่ด้วยผม กับครอบครัว
ค่ะ
กัลยาณมิตรที่อยู่สายบุญไม่ว่าจะอยู่ข้างล่างมีหลายคนนะครับ
ครับ ค่ะอีกหลายท่านหลายท่านเนาะ
ก็มาแล้วก็พี่น้องเนี่ย
ครับ ค่ะ
อยากจะสานต่อก็คือให้ติ่งดำเนินการเดี๋ยวเราจะไปคอย back up ให้
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยคำขวัญมันเด็กเนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆอะ รักสถาบัน รักครอบครัว
ครับ
แล้วก็รักตัวเองแค่นี้เราเจริญแล้ว
ขอเสียงปรบมือกับนายกพองหน่อยครับขอเสียงดังๆกรี๊ดด้วย
โอ้โหกรี๊ด จริงๆนะ
<laughs> นายกพองสิ
รักสถาบันคือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับผม
ครอบครัวคือพ่อแม่พี่น้องพ่อจริงอะพ่อแม่เราอะเราต้องบูชาแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ เราต้อง
และรักตัวเองคนที่รักตัวเองอะคือจะทำไงให้ตัวเองดีเข้าใจไหมมันต้องดีเรื่อยแล้วตอนนี้มันก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สถาบัน ครอบครัวแล้วก็ตัวเองแค่นี้แหละ
ครับ
ไม่ต้องไปยึดโยงกับ
ครับท่าน
concept ของประเทศชาติเยอะแยะ ปวดหัวพวกเรา
โหน่ารักน่ารักที่สุด
รักสถาบัน รักครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็รักตัวเองนะครับคนที่รักตัวเองเนี่ยคือความเจริญไม่ว่าพวกเราเนี่ยความเจริญนะครับและอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าที่
ค่ะ ค่ะ
น้องคน ที่ใส่เสื้อเรือนทรัพย์สกุล
ครับ
อังกฤษคาเฟ่เนี่ยที่ได้รางวัลจากพี่เอไปเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อปีนี้เราทำกิจกรรมของชมรมฟุตบอลศิษย์เก่าสำชันเนี่ยที่เสนา
ค่ะ
นะครับ เชื่อว่าน้องคนนี้น่าจะไปร่วมกิจกรรมด้วย
ค่ะใช่น่าจะใช่
เพราะนั้นอ่ะมันเป็น บุญภาวาสนาส่ง
เป็นบุญสัมพันธ์นะคะท่าน
เราเห็นเสื้อตัวนี้เพราะเราเป็นคนทำเสื้อเองเราเป็นคน พี่เป็นคนจัดกิจกรรมเองโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ไม่ใช่ใครก็มีได้
ไม่ น้อยคนที่มีแต่ในตำบล
ใช่ค่ะ
อาจารย์ชอบที่อยู่โรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนวัดบ้านแถวอ่ะ
ค่ะ
น่าจะส่งมาเพราะนั้นน้องได้รางวัลพี่เอกก็เลยมอบ
ค่ะ
ทุนให้กับน้อง
ค่ะ
เพราะนั้นในกลุ่มของ ตำบลเจ้าเจ็ดเนี่ย ถ้า พ่อแม่พี่น้องใครมีลูกที่เก่งเรื่องฟุตบอลเลยนะ
ฟุตบอล
เน้นๆเรื่องฟุตบอลเนี่ย ไปต่อม.4 5 6 ที่อัสสัมชัญเนี่ยเก่งจริงนะ
ค่ะ
ไม่เอาสายนะ
ค่ะ
ไปเรียนต่อได้ครับที่นู่นนะครับนี่คือ
ติดต่อที่พ่อผ่องได้เลยนะคะติดต่อที่พ่อผ่องได้เลยที่พ่อผ่องพูดมาเมื่อสักครู่
โอกาส ได้ครับได้ครับ
ครับ
นะคะ
เอายังไงต่อดีจับรางวัลเลยไหม
เดี๋ยว ก่อนที่จะจับรางวัลเนี่ยเราต้องแบบว่าเนี่ยสำนึกในพระคุณเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ติ่งเนี่ยประกาศออก
อ่ะ อืม
Facebook เลยว่าจะยุติบทบาทของการ ทำเพื่อสังคมตรงนี้นะคะแต่ทีนี้มีแม่เอ๋กับพ่อผ่องนี่เข้ามา
ครับ
support ว่าเราเห็นน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองมาแบบนี้มันไม่สามารถที่จะยุติได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกเนาะมันเป็นความรักของเด็กๆที่มีความหวังกับวันเด็กอะพี่ติ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอะ
อ่า
วัดเจ้าเจ็ดในเนี่ยเคยจัดทุกปีแล้วปีหน้าจะไม่มีจัดมันเป็นไปไม่ได้ขอเสียงปรบมือ ดังๆแล้วก็กรี๊ดดังๆให้กับแม่เอ๋กับพ่อผองด้วยครับ ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้ศิลปินเยอะกว่านี้
ครับ เดี๋ยว แม่ยาย
ครับ
อีก
ตกลงกูเป็นทั้งแม่ยาย ทั้งอะไรวะ
เมีย
ครับ
เป็นหมดอะเพราะเราไปกันสามสมาคมตลอด
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย อีกคนหนึ่งที่ ต้องถามด้วย
ใครคะ
คือเมย์
เม
ว่ายอมให้จัดไหม
ย์ยอมให้จัดไหมคะ มึงยอมไหม อีเมมึงยอมไหมมึงบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย อันนี้ลูกสาวนะคะจริงๆเราเป็นแม่ยาย ยอมไหมลูกเอาพูดไป
แล้วปีหน้าแม่จะมาช่วยหนูไหม
กูมาทุกปีถ้ากูไม่ตายมึงต้องแจ้งล่วงหน้าด้วย
ถ้าแม่มาช่วยหนูหนูก็ ให้จัดค่ะ
เกตจัดทุกปีค่ะ
โอเค คราวนี้เรามาจับรางวัลกันเลยนะครับเอาให้หัวเรือใหญ่ถ้าไม่มีสองคนนี้นะครับ
โอเคครับ ครับผม ไม่มีสองคนนี้ไม่มีสองท่านนี้
จะ ไม่มีสองท่านนี้นะครับก็จะไม่มี ผ่องกับเอ
ถูก
ก็คือจะให้ แม่จำเนียนทรัพย์สกุลเป็นผู้จับรางวัล
แม่จำเนียน ครับ คุณแม่จำเนียน
จักรยานเลย
จับรางวัลจักรยานเชิญครับ
ครับ นี่
แต่ปีหน้าแม่เอ๋คะเปลี่ยนกระป๋อง
อันหนึ่งอันเดียวก่อนนะครับ
เอาอันเดียวกัน
นี่ จักรยานจากครอบครัวเรือนทรัพย์สกุลนะครับ
เนี่ย โอ้โห
และรางวัลอีกเยอะที่น้องๆได้ไปนะฮะ
เอาพี่ติงออกไปแล้วออกไปแล้วเสียบแล้ว
ไอ้นี่ถนัดเสียบกูถนัดปั่น หมายเลขจักรยานนะครับ
ครับ
248ครับ
248มีไหมครับ มาแล้ว
248
นนมาแล้ว
โอ้โหแม้คนมันจะได้รอจนได้เห็นไหมล่ะ
อย่างไว รอจนได้ปกติกลับไปแล้วนะ
สุดท้ายรอจนได้เห็นไหม อ่ะ
จักรยานนะ
มาจักรยานจักรยานอ่ะตรงด้านนู้นเลย
จักรยานไปเลย
อ่ะไปเนี่ยใกล้ๆเลย
มาลุกขึ้นมาเลยค่ะข้างบนโอ้ยน่ารักที่สุดหนูน้อย
จักรยานโอเค เดี๋ยวให้
เลิศคุณแม่แม่เอกับ
นั่นอ่ะด้านนู้นเลย
พ่อผ่องไปมอบเลยให้แม่จำเนียนว่าเลยครับ
มอ อ้าว จับอ่ะเอมา
มาค่ะ
ของมาพี่น้อยมาพี่นายข้างนี้
มาครับน้อยเขาเลย ถ่ายรูปครับพ่อผ่อง
พี่นายครับ โอเค
เดิน คนมันจะได้เนาะ
ครับ
อยู่จนได้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวต้องมีรางวัลพิเศษอีกเดี๋ยว
ครับผม
ผมว่าไม่หมดแค่นี้รางวัลพิเศษมีแน่เลยเดี๋ยวดูนะสักพักเดี๋ยวเอกกับผ่องต้องมีรางวัลพิเศษให้ดูเหอะอ่ะรางวัลที่สองจักรยานอ่ะพี่น้อยมาเอ้ยไม่ใช่จักรยานตุ๊กตาอ่ะ
จักรยานเนี่ยใครจะเอาลงไปให้เนาะ
พี่นายมา
อ๋อเขามีแฟนมา
โอเคเดี๋ยวลง โอเคแม่รอจนได้จักรยาน
รอจนได้
หมายเลขที่ออกหมายเลข
131
131ครับ131 131 131ไม่มีอ๋ออยู่นี่อ้าว 131 รับไปเลย
มีไหม เอามาแล้ว
ตุ๊กตาพี่ไหนมอบหน่อยลูกถ่ายรูปหน่อยพี่โสรัตน์นี่ช่างภาพของเรามา
เอาค่ะ
เหนื่อยด้วยกันนะครับขอบคุณพี่จ่าเอหอยทอดด้วยนะครับแล้วก็ร้านค้าทุกร้าน
นี่มีอีกหนึ่งรางวัล
อ้าวอีกหนึ่งรางวัลไม่มันมีผมว่าต้องมีเดี๋ยวต้องมีคนฟักมารางวัลสุดท้าย
มีไหม มีไหม
มีต้องมี
เอา
รางวัลนี้ก่อน
รางวัลนี้ก่อน
รางวัลนี้ใครจับดีพี่วันชัย
มันใช้จับเลย
พี่วันชัย
มีข่าวดีมาบอกด้วยว่าปีหน้าเนี่ย
นั่น
ช่อผกาอินเตอร์กรุ๊ปนะคะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ขุนสันที่จะเปิดกล้องในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะท่านจะมาร่วม
นั่น ให้ เดี๋ยาล่วง
ท่านจะมาร่วมในปีหน้าด้วยนะ มาร่วมกับแม่พ่อกับพ่อผ่องกับแม่เอของเรา
กินยา เอ๊ะ
80
จะผ่องสีเนี่ย
80มีไหม80
แปด
นับ จับไหม
จับไม้ ให้พี่มุกเลย
มาครับ ลักษณะพี่ติ่งจะหมดเสียงนะ
หมดเสียงด้วยเพราะยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
เลข3ตัว3 1 6มีไหมคะ
316มีไหม
มีไหมจ๊ะ
316มีไหม
ไม่มีนับ จบมาไหม
เอางี้ผมว่ามันช้าแล้ว เอาพี่มุกไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ยังไงจ๊ะ
ผมไม่รู้ผมมีอยู่
500
เดี๋ยวจะดูว่ามีใครสมทบทุนมาไหมเป็นรางวัลสุดท้ายรวมกับอันนี้ไปเลย
มีใครสมทบ เอามีใครสมทบทุนไหมคะข้างหลัง
ยังอีกเขาบอกยังเอา
ยัง
อันนี้ผมให้อันนี้กับอันนี้พี่มุก
เอาอันนี้กับอันนี้
ใครจะได้เอา
อันนี้กับอันนี้นะ อันนี้เป็นรางวัลอันนี้กับอันนี้ไม่ใช่รางวัลใหญ่นะ
รางวัลใหญ่มีคนกระซิบมาแล้วใหญ่มีอีกรางวัลหนึ่ง
แม่เอบอกมาแล้ว อ้าว
รางวัลนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้น้ำฝนประกาศ
โอ้อยากให้พวกข้างหน้านี่มันรอนานมากไอ้พวก FC
น้ำฝนประกาศ
469
มีไหม
469มีไหม469มีไหม469ไม่มี
เอาไหม
ไม่มีอ้าวไม่มีจับไหม เพราะว่ามันดึกแล้วเด็กน่าเริ่มกลับแล้วอ้าวหมายเลข
เด็ก เริ่มกับ
342
342มีไหมลูก
342อยู่ไหนนี่แหละต้องลุ้นกันแล้วตรงเนี้ย
ข้างหน้ามันเริ่ม
342 มีไหม
มีไหม
อ้าว
ไม่
342ไม่มีใช่ไหมอ้าวไม่มีเราจับใหม่เลย
จับไปเลย
พี่วันชัยจับมาอีก ในลุ้น
โอ้ยเนาะ
อย่าลืมพรุ่งนี้9 โมงที่วัดหูเวียงอีกนะครับ
หัวเวียงนะแม่เอกกับพ่อผ่องไป
2 4 5
มีไหม
245มีไหม
มีไหมคะ
245มีไหมครับ ไม่มี
เอาจับไป
ดูแล้วท่าทางเดี๋ยวตาติ่งต้องอยู่ดึกนะเพราะเราต้องเก็บขยะกับเมียอีกเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ต้องกวาดขยะ พรุ่งนี้ไปงานด้วยเอาให้ตายกันไปเลยข้างหนึ่ง
ตายไปข้างนึงเลยเอา
ครับหมายเลข
468
468อยู่ไหม
มีไหม
468มีไหมมีไหมดูนะ468ไม่มีนะครับ
1 2 3ไม่มีจับไปครับ
เราเอาไว้เลยเอ้ยพี่วันใจจับไม่ เอามาเอาที่ได้เอาให้ได้อะ
เอ๊ะคุณวันชัยจับมันหมานหน่อยจับมันหมานหน่อย
นั่น โอ้โห
ทำไมไงคุณยาดาจับสิ
อ้าวหมายเลข2ตัว
28
มีไหม
มีไหม28อ้าวมาแล้ว28เนี่ยมันรอจนได้
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
มา28มันรอจนได้
แล้ววิ่งแล้วโอ้โหมันรออยู่จนได้นะ
อ้าว พี่วันชัยมอบหน่อยอ้าวพี่วันชัยมอบ
พี่บรรชัยมอบค่ะนี่ค่ะ พี่บรรชัยคะ
มา
พี่บรรชัยนี่ค่ะ
โชว์ตังค์ด้วยโชว์ตังค์ 500นั่น
รางวัลนะ โชว์ตังค์500ด้วย ว้าว
ตังค์500จะไปให้ใคร
ให้แม่
แล้วพ่อล่ะ ให้แม่ไปใช้อะไรอ่ะ
ให้แม่
ซื้อหวย
โอ้
โอเคจบอ้าวไปได้ไป
เลื่อน <laughs> ไปลูกไป รางวัลสุดท้าย
<laughs> โอเค รางวัลสุดท้ายต้องให้ เอ
จากแม่เอ๋เลย
แต่ไม่บอกว่าคืออะไรจับก่อน
ใช่
อ่ะ
ของแม่เอ๋ อ่าน
หมายเลขนี้เดี๋ยวอ่านน้ำฝนอ่านเลยนะอ่านแค่2ตัวก่อนนะ2ตัวหน้า
2 4
ตัวหลังหมายเลข
3
รวมกันแล้ว
2 4 3
2 มีไหม
มีไหม2 4 3อ้าวเฮ้ยมาเว้ย
มามี โอ้โหมันอยู่จนได้เว้ย
แม่งไอคนที่ได้เธอไม่หุ่นมันขนาดนี้
ไปลูกโอ้โหสุดยอด
ชื่ออะไรลูก
คามครับ
คาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมอบทุนการศึกษาให้1 ปีนะคะ
โอ้โห
เดือนละ 1,000 บาทค่ะเป็นเงินมูลค่า
โอ้โห
12,000 บาทค่ะ
ผู้ปกครองอยู่ไหมคะผู้ปกครองขึ้นไปเลยค่ะผู้ปกครองขึ้นไปเลยค่ะ ผู้ปกครองขึ้นมาเลยนะคะเรียนเชิญผู้ปกครองด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด สำหรับเด็กๆที่ไม่ได้รับของรางวัลพรุ่งนี้มีที่ไหนนะพี่ติ่ง
วัดหัวเวียงนะครับพรุ่งนี้ ไปร่วมกันได้อีกนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่เอ
น้องๆใครที่ช่วยกันเก็บขยะมาตรงนี้กองไว้ข้างหน้า
เดี๋ยวนะ รางวัลที่หนึ่งรางวัลพิเศษคือ ทุนการศึกษาสำหรับน้องอะไรนะลูก น้องคามนะคะ1 ปีใช่ไหมคะแม่เอ๋เดือนละ 1,000 บาทเป็นจำนวนเงิน 12,000 บาทนะคะผู้ปกครองรับทราบแม่เอ๋จะจ่ายเลยหรือว่าจ่ายแต่รายเดือน จ่ายรายเดือนเดี๋ยวลงไปตกลงกันข้างล่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะโอนให้คุณแม่นะคะมอบให้คุณแม่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
12,000 บาทค่ะ
ค่ะขอบพระคุณแม่เอ๋นะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็ยินดีกับน้องคามด้วยขอบพระคุณแม่เอ๋ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยขอบคุณน้องเอ็มนะครับไม่ได้ดูแลน้องเอ็มเลยนะฮะน้องเอ็มที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้พี่ต้องขอบคุณน้องเอ็มก็เป็นทีมงานไลฟ์สดไปตามดูในช่องของ
ครับผม ครับผม ค่ะ
MS Sound หรือบ่าวเอ็มสตูดิโอ
ครับผม
ในเพจได้เลยนะครับจะได้เห็นพวกเรากิจกรรมดีๆแบบนี้
ทุกคนช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะ
นะฮะ ครับขอบคุณพี่โสรัตน์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
หลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่แล้วก็
ศิลปินที่มาช่วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ก็คือมีพี่โอบะเสียงเนอ
ถูก
มีพี่สลักจิตดวงจันทร์
พี่ทศพลหิมพานต์
มีใช่แล้วก็ยังมี พี่ วันชัยกรุ๊ป
พี่บัญชัยช่อปากาและคุณชยาดาช่อปากาอินเตอร์กรุ๊ปนะคะแล้วก็
แล้วก็มีครอบครัวของแก้วฟ้าสาเพชร
ใช่พี่หนูมิเตอร์พี่โรตีมิเตอร์
ผู้พันเจี๊ยบ ใช่แล้วก็ยังมีครอบครัวของห้อยสังวานพี่หนึ่งห้อยสังวานซึ่งเป็นคนอยุธยาอยู่แล้วที่มาช่วยผมแล้วก็มีพี่วัดม
ครับผม ครับผม ครับ
ี เอ๋ผ่องมีป้าเนียนนี่มา
ขอบคุณพี่เพลงอซาเลียแล้วก็น้องภูผาดาราน้อยจากละครเรื่อง เรือมนุษย์ด้วย
อ๋อ ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่โซลัสถ่ายรูปมอบทุนการศึกษาให้นิดหนึ่งพี่โซลัสเดี๋ยวบนเวทีให้เห็นป้ายเลย
อันนี้ถ่ายรูปด้วยของ หนูไปถ่ายภาพด้วยลูกถ่ายภาพด้วยเร็ว
นะ
มา แม่เมย์ถ่ายภาพด้วยพี่โสรัตน์ด้วยค่ะ
พี่โซลัสขอบคุณมาก ครับ
มอบทุนการศึกษา 12,000 บาทเป็นเวลา1 ปีนะคะ
1 ปีนี่แหละผลของการรอ
เดือนละ 1,000 บาทนะคะ ให้กับน้องคามกับคุณแม่กับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบพระคุณ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวถามความรู้สึกแม่หน่อยดิ
ขอบพระคุณแม่เอ๋ขอบพระคุณแม่ผ่อง
รอจนได้เลยมาตั้งแต่กี่โมงอะ
พ่อผ่อง
มาตั้งแต่6 โมงกว่าๆค่ะ
แล้วรู้ไหมครั้งนี้พอจัดงานเนี่ยรู้ไหมว่าใครจัด
รู้ว่าพี่ติ่งจัดมาจากวัดในค่ะ
จัด
อ๋อรู้ว่าจัดใช่ไหมแล้วอยากให้จัดอีกไหม
ยากค่ะ
อยากให้จัดอีกโอเคขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับขอบคุณคุณแม่เลย
ขอบพระคุณคุณแม่ขอบคุณแม่เอ๋นะคะ
นี่แหละผู้ที่โชคดีไหมคนเราบางทีบางครั้งมันอาจจะโชคดีกันได้นะครับเล็กๆน้อยๆวันนี้ต้องขอบคุณน้อง
ค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาทุกๆสื่อด้วยนะคะ
การ์ตูนด้วย ใช่ก็ขอบคุณนี่การ์ตูนโชว์
ครับผม
นะก็คือเอาเวทีมาช่วยเราโดยที่ไม่ได้คิดตังค์เลยสักบาทเดียว
ไม่คิดตังเลย
<laughs> มันสะอึกแล้วล่ะ
ขอบคุณศิลปินน้องหนูนาธิดาไทยขอบคุณทุกท่านที่มาเนาะ
นี่น้องการ์ตูนโชว์ นะฮะ ใช่ขอบคุณมาก
ขอบคุณช่อประกายอินเตอร์กรุ๊ปนะ
ครับผมแล้วเราต่อไปนี้พี่นอแมน
พี่น้องแม่
นายกสมาคมไม่ได้ค่อยได้พูดเลยแกมาแต่เมื่อวานแล้วไม่สบายเลยมาทั้งชุดเนี้ย
ครับ พี่เล็ก ใช่ไหมพี่ใครครับ
คนจะกลับพูดหน่อยไหม
จะกลับแล้ว <laughs> พูดอะไรหน่อยไหมคะ
ไม่พี่นอแมนเขาบอกเขายังเป็นห่วงอยู่ว่าไอ้ตาติงแล้วแกจะไปเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าไฟวันนี้
<laughs> ตอนนี้สบายใจแล้วนะพี่ติ่งเนาะ
ไม่เป็นไรเราสบายใจปวดหัวหน่อยก็สบายใจ
คนทำเพื่อสังคมนะพี่ติ่งมันจะต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะต้องมีคนมองเห็นความดีพี่เพราะว่าพี่ทำดีมาตลอดสำหรับชุมชนของพี่
พี่ มันก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยก็ต้องอดทนมันจะท้อไม่ได้พี่มันจะน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่บางท่านก็มองเห็นอย่างที่วันนี้ พี่ แม่เอ๋กับพ่อผ่องแล้วก็ทีมงานของท่านทุกๆคนเนาะท่านก็มองเห็นความดีที่พี่ทำในจุดนี้